คมการค้า การจัดการโลจิสติกส์อุตสาหกรรมเอเชียแปซิฟิกค่ะ ดิฉันนางสาวอธิพิจิตรพรจีราภักดิ์นายกสมาคม วันนี้สมาคมของเรานะคะ ได้ฤกษ์งามยามดีในการต้อนรับนะคะ นักธุรกิจชาวเมียนมานะคะ และก็สำคัญที่สุดนะคะ ท่านเป็น Manager Director นะคะ ในเครือของบริษัท Singo International Import and Export นะคะ ท่านอูตูวินนะคะ ท่านเองนะคะ ในฐานะที่ท่านเป็นผู้นำของเมียนมาในการทำธุรกิจครั้งนี้ สมาคมยินดีต้อนรับที่ท่านจะเข้าร่วมกับโครงการความร่วมมือทางวิชาการเพื่อพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ และโครงการความร่วมมือทางการค้าและการขนส่งระหว่างประเทศ ก่อนอื่นทางนายกสมาคมขออนุญาตกราบสวัสดีท่านก่อนค่ะ uh, Introduce yourself uh, for around the world, please.
อ่าครับสวัสดีครับผม ก็ผมดีใจมากนะครับแล้วก็ยินดีอย่างยิ่งที่ช่วยเหลือทางด้านเกี่ยวกับทรัพยากรมนุษย์ของเมียนมานะครับก็ ส่วนมากก็ฝั่งโน้นก็อ่ายังไม่ค่อยพัฒนาเนาะพอดีองค์การ APLITA ก็ช่วยเหลืออ่า support อ่าสิ่งเหล่านี้ต่างๆที่ไม่ว่าเป็นเกี่ยวกับทางด้านเกี่ยวกับบริหารเกี่ยวกับการสอนต่างๆช่วยเหลือก็ ขอขอบคุณอย่างมากนะครับ
ค่ะ แล้วก็สำคัญที่สุด ณ เวลานี้ก็จะเป็นช่วงเวลาสำคัญในเรื่องของการลงนามเซ็นความร่วมมืออย่างเป็นทางการค่ะ ขออนุญาตท่านกลางในสัญญาการเซ็นความร่วมมือของเราอย่างเป็นทางการด้วยค่ะท่านคะค่ะ แล้วก็เราจะได้เก็บภาพให้ประชาชนทั้งในและต่างประเทศนะคะ ได้รู้ว่านี่คือความ shake hand please ค่ะนี่คือความร่วมมือนะคะ ทางโครงการความร่วมมือทางวิชาการเพื่อพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ และโครงการความร่วมมือทางการค้าและการขนส่งระหว่างประเทศ โดยท่านประธานกรภพคลองจักรภพของสมาคม APLITA ของเรา ที่ท่านได้กรุณาเขียนโครงการนี้ออกสู่ยุทธศาสตร์โลกค่ะ วันนี้ขอให้ทุกท่านได้ติดตามนะคะว่า โครงการทุกโครงการที่ร่วมกับทางบริษัทยักษ์ใหญ่ของเมียนมานะคะ จะได้รับการตอบรับจากประชาชนทั้งในประเทศและต่างประเทศแค่ไหนอย่างไรค่ะ วันนี้ ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่เวทีโลกอย่างเป็นทางการค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ครับยินดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม